หาหมดเมื่อได้ยินเสียงนี้ทาง ดับเบิลยู ลิงก็เหมือนกับเฟงลูนีนสมองของเขาเวียนหัวเล็กน้อยและเขาก็เข้าไปในพื้นที่มืดอีกครั้ง แสงและเงาสีทองซีดปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาคราวนี้เขาไม่ได้เข้ามาที่นี่ในยามหลับแต่ตื่นเต็มที่ซึ่งหมายความว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเขาเป็นของจริง ดูเหมือนนะว่าฉันมีทุกอย่างแล้วทางหอวู่หลินมองดูร่างสีทองอย่างกังวลใจและเรียกความกล้าออกมาฉันจะเรียกคุณว่าอะไรดี แสงบนแสงสีทองและเงาดูเหมือนจะแข็งตัวอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดช้าๆว่าเรียกฉันว่าลาวถังก็ได้ เท่าถังฉันไม่รู้ว่าทำไมเมื่อเขาเรียกสองคำนี้ทาง ดับเบิลยู ลินรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยนามสกุลของเขาคือทางด้วยหรือไม่ เหมือนกันกับฉันมันก็แค่ชื่อเรื่องฉันรอไม่ไหวแล้วฉันสัมผัสได้ถึงลมปราณของสมบัติทั้งสามชนิดนี้จากสวรรค์และโลกแล้วมันยากสำหรับคุณที่จะหามันเจอในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้คุณพร้อมจะทำลายมันไหมผ่านตราประทับ ทั้งหอวู่หลิงกระพริบตาฉันต้องเตรียมอะไรอีกเท่าถังกล่าวอย่างเคร่งขรึมคุณต้องเตรียมสิ่งต่างๆมากมายความอดทนความแข็งแกร่งความกล้าหาญและความภาคเพียรเมื่อคุณปลดผนึกคุณจะต้องเจ็บปวดอย่างมากและความเจ็บปวดนี้อาจทำให้คุณจมลงและปล่อยให้คุณยอมแพ้หากคุณไม่สามารถมีคุณสมบัติตามที่กล่าวไว้ได้คุณก็จะไม่สามารถต้านทานพลังของผนึกได้และคุณจะจมลงอย่างสมบูรณ์หรือแม้แต่ถึงวาระ ทั้งหอวู่หลิงมองเขาด้วยความประหลาดใจคุณไม่ได้พูดเป็นครั้งสุดท้ายคุณไม่ได้พูดอย่างนั้นตราบใดที่คุณพบสามสิ่งนี้ เท่าถังพูดอย่างเฉยเมยเจ้าไม่คิดหรือว่าตราประทับที่สามารถฆ่าเจ้านั้นหักง่ายนัก ในโลกนี้ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะได้สิ่งใดมาโดยเปล่าประโยชน์หากท่านต้องการสิ่งใดก็ต้องจ่ายให้เพียงพอนี่เป็นเรื่องจริงทั้งในชีวิตของคุณและในการเพาะปลูกของคุณเช่นเดียวกับโซมาสเตอร์ถ้าคุณไม่พยายามอย่างหนักอดทนต่อความเหงาและความเจ็บปวดที่คนธรรมดาไม่สามารถทนได้มีความผูกพันและความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าคนธรรมดาจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า สถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ก็เหมือนเดิมแก่นแท้ของราชามังกรทองในผนึกจะหลอมรวมกับร่างกายของคุณกระบวนการนี้เทียบเท่ากับการแปลงร่างร่างกายของคุณหากฟิวชั่นสำเร็จความสามารถของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนอย่างรอบด้านจากนั้นในกระบวนการนี้สิ่งแรกที่คุณต้องจ่ายคืออดทนกับความเจ็บปวดถึงแม้ว่าคุณยังเด็กคุณไม่มีทางเลือก ทั้งหอวู่หลิงนิ่งเงียบแม้ว่าเขาจะยังเด็กแต่พ่อของเขาได้สอนหลักการมากมายในการเป็นผู้ชายแก่เขาตั้งแต่ยังเด็กเขาได้ยินว่าถังเท่าผู้มาจากโลกฝ่ายวิญญาณของเขาเองกล่าวว่าทุกอย่างเป็นไปเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ในเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นแล้วฉันทำได้แน่นอนดวงตาของทาง ดับเบิลยู ลิงค่อยๆหนักแน่น เขายังต้องตามมาหาพ่อแม่ของเขาเขาต้องหานานาและเขาต้องช่วยหุ้นส่วนของเขาชนะการแข่งขันการเลื่อนตำแหน่งกระหายที่จะค้นหาสมบัติทั้งสามนี้มิใช่เพียงเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นหรือ ในเวลานี้โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่มีทางหนีได้ได้โปรดบอกฉันว่าตอนนี้ฉันควรทำอย่างไรทั้งหอวู่หลินถาม ลาวถังกล่าวว่าก่อนอื่นคุณต้องหาสถานที่เงียบสงบที่ไม่มีใครรบกวนคุณอย่างน้อย สองสาม วันดูแลสิ่งต่างๆรอบตัวคุณจากนั้นคุณต้องมีภาชนะที่ปิดสนิทใส่ผลไม้จิตวิญญาณสองอย่างลงไปและแล้วรีบเทเลือดของมังกรอายุนับร้อยปีปิดผนึกภาชนะรอให้ทุกอย่างในภาชนะสงบลงดื่มมันแล้วคุณจะเริ่มแกะผนึกอันแรกได้ตกลงผู้เฒ่าถังกล่าวว่าเมื่อเจ้าทำสิ่งนี้เสร็จแล้วข้าจะนำทางเจ้าโดยธรรมชาติจำไว้ว่าก่อนรับประทานยาเจ้าต้องอยู่ในสภาวะสูงสุดและจิตใจของเจ้าต้องสงบและมั่นคง เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งเขายังอยู่ในกระท่อมของโรงตีเหล็กที่อยู่ข้างหน้าเขาและภายนอกก็ยังดูไม่ปลอดภัย เสียงลมและฝนดังขึ้นพร้อมกับฟ้าร้องที่กลิ้งไปมาและฟ้าร้องดูเหมือนจะทำให้โลกทั้งใบแตกเป็นเสี่ยง ทั้งหอวู่หลิงเหลือบมองสมบัติทั้งสามที่อยู่ข้างหน้าเขาหยิบอุปกรณ์สื่อสารนำทางวิญญาณออกมาและกดหมายเลขของซี่ซี่ เฮ ดับเบิลยู ลิงทำไมคุณไม่กลับมาพายุไต้ฝุ่นมาถึงแล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคำถามของซี่ซี่คลุมเครือเล็กน้อยและไต้ฝุ่นส่งผลกระทบต่อคุณภาพการสื่อสารอย่างเห็นได้ชัด ทั้งหอวู่หลิงกล่าวว่าฉันสบายดีฉันมีพายุไต้ฝุ่นตั้งแต่สมาคมช่างตีเหล็กเสร็จงานตอนนี้ฉันอยู่ที่โรงตีเหล็กข้างนอกลมแรงและฝนตกมากฉันจะไม่กลับไปตอนนี้ฉันเพิ่งทำเสร็จที่นี่ภารกิจตีเหล็กฉันแค่โทรหาคุณเพื่อให้มั่นใจคุณได้ยินฉันชัดไหม ถึงจะค่อนข้างคลุมเครือแต่ก็ค่อนข้างชัดเจนคุณสบายดีแม้ว่าไต้ฝุ่นกำลังจะมาเห็นที่ซ้อมหนักอยู่ สองสาม วันถ้าทะลุวงแหวนที่สองได้ก็ต้องสู้กับพวกนั้นให้หมดสถานที่ทาง ดับเบิลยู ลิงกล่าวว่าอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปความปลอดภัยต้องมาก่อน ซี่ซี่ยิ้มและพูดว่าไม่ต้องกังวลฉันจะไม่เป็นไรครูหอวู่ต้องการเปิดเตาเล็กๆให้ฉันเราสามคนควรจะอยู่ด้วยกันแต่คุณไม่กลับมาครูฉันจะช่วยปกปิดเมื่อไต้ฝุ่นน้อยลงคุณควรกลับมาโดยเร็วที่สุดตกลง หลังจากวางสายการสื่อสารทาง ดับเบิลยู ลิงก็ตรวจสอบประตูและหน้าต่างอีกครั้งและยืนยันว่าพวกเขาถูกล็อกทั้งหมดก่อนที่จะกลับไปที่โต๊ะ ดึงกล้าไม้กระตุ้นการเจริญเติบโตเกรงว่านี่จะช่วยดึงกล้าไม้ได้จริงๆฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากผนึกนี้แตก การหาภาชนะปิดสนิทในห้องตีเหล็กนั้นไม่ง่ายนักแค่ตีหนึ่งตามใจชอบการตีภาชนะที่ปิดสนิทเป็นหนึ่งในพื้นฐานที่เขาเรียนรู้ตั้งแต่แรก เขานำถ้วยน้ำที่ปิดผนึกด้วยโลหะมาเองแล้ววางลงบนโต๊ะ เริ่มเลยไม่เหลาถังพูดว่าฉันต้องอยู่ที่จุดสูงสุดเงียบและมั่นคง หลังจากนั่งสมาธิปรับลมหายใจและฟื้นฟูพลังวิญญาณเล็กๆของเขาทาง ดับเบิลยู ลิงก็ค่อยๆสงบลงในสภาวะการทำสมาธิ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่เมื่อเขาตื่นจากการทำสมาธิร่างกายของเขาเต็มไปด้วย ข้างนอกยังคงมีเพียงเสียงลมและฝนคราวนี้ทาง ดับเบิลยู ลิงไม่หยุดเขาลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและรวดเร็วและเทผลไม้ผลึกน้ำแข็งอายุนับร้อยปีและผลไม้เปลวไฟสีแดงอายุนับร้อยปีลงในถ้วยโลหะของเขาและแล้วเปิดขวดพอร์เซเลนอย่างรวดเร็วแล้วใส่ลงในขวดเลือดสีม่วงเข้มที่มีกลิ่นคาวถูกเทลงในถ้วย คลื่นพลังอันทรงพลังหลั่งไหลออกมาจากถ้วยอย่างรวดเร็วทำให้ทั้งถ้วยสั่นเล็กน้อยมือของทาง ดับเบิลยู ลิงนั้นเร็วมากและเขาก็ปิดฝาอย่างรวดเร็วปิดผนึกและถือไว้ในอ้อมแขนของเขา อากาศระเบิดเล็กน้อยดังขึ้นในถ้วยและถังหอวู่หลิงก็ปล่อยมือเกือบจะในทันทีเพราะถ้วยกลายเป็นสีแดงและร้อนทันทีจากนั้นสีแดงบนผ้าห่มก็หายไปแทนที่ด้วยชั้นของน้ำค้างแข็ง ดูเหมือนเขาจะได้ยินเสียงมังกรคำรามแผ่วเบาในถ้วย ผลไม้เปลวไฟสีแดงสดและผลไม้ผลึกน้ำแข็งเป็นสมบัติของสวรรค์และทางโลกและหลังจากผ่านไปร้อยปีพวกมันก็เริ่มมีจิตวิญญาณน้ำแข็งและไฟเป็นสองสุดขั้วการรวมผลทางวิญญาณทั้งสองชนิดนี้เข้าด้วยกันจะทำให้เกิดแรงผลักโดยธรรมชาติแต่ถูกกักขังไว้ในภาชนะขนาดเล็กการขับไล่นี้จะรุนแรงและกลายเป็นการโจมตีร่วมกันโดยธรรมชาติ เลือดของสัตว์วิญญาณมังกรอายุร้อยปีมีบทบาทในการส่งเสริมและปรองดองวิญญาณทั้งสามถูกผสมเข้าด้วยกันและปฏิกิริยาเคมีที่ยอดเยี่ยมบางอย่างก็เกิดขึ้นอย่างเงียบๆทั้งหอวู่หลิงก้าวถอยหลังไปสองสามก้าวโดยไม่รู้ตัวเพราะเขารู้สึกคลุมเครือว่าในถ้วยโลหะของเขาดูเหมือนจะมีพลังงานมหาศาลที่กำลังจะระเบิดออกมาจากมันมันจะไม่ระเบิดจริงๆเหรอ นั่นจะเปล่าประโยชน์โชคดีที่เสียงกระทบเล็กน้อยค่อยๆลดลงและสีแดงและสีน้ำเงินที่ริบหรี่บนถ้วยก็ค่อยๆเงียบลง แต่ถังหอวู่หลิงยังคงรู้สึกได้ถึงพลังงานมหาศาลที่บรรจุอยู่ในนั้นอย่างแผ่วเบาเขาไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้มาจากไหนดูเหมือนว่ามันปรากฏขึ้นตามธรรมชาติในใจของเขา ไม่มันดูไม่เป็นธรรมชาติแต่หลังจากที่เขาเปิดขวดด้วยเลือดของสัตว์วิญญาณประเภทมังกรอายุร้อยปีดูเหมือนว่าเขาจะมีความรู้สึกนี้ทั้งหมดนี้ได้รับการบอกเล่าจากเลือดของสัตว์วิญญาณประเภทมังกร คำพูดของเท่าถังก้องอยู่ในใจของเขาเขาไม่กล้าที่จะชักช้าเขารีบไปยังฉบับที่แล้วหยิบถ้วยโลหะขึ้นมาอุณหภูมิของถ้วยกลับเป็นปกติอย่างน่าประหลาดแต่ก็อุ่นขึ้นเล็กน้อย เมื่อเขาเปิดถ้วยกลิ่นแปลกๆที่มีกลิ่นเลือดเล็กน้อยกระทบจมูกของเขาทำให้ทาง ดับเบิลยู ลิงแทบจะจาม ในถ้วยมีของเหลวที่ดูไม่ดีเลยมันเป็นสีม่วงเข้มและยังคงเดือดปุดๆเหมือนน้ำโคลนของหนองน้ำในเวลานี้ทาง ดับเบิลยู ลิงไม่มีทางออกเขาหลับตาขมวดคิ้วยกถ้วยโลหะขึ้นและดื่มของเหลวในนั้น น่าแปลกที่รสชาติของของเหลวนั้นไม่ได้แย่เหมือนได้กลิ่นและเมื่อมองเข้าไปแต่หลังจากทางเข้ากลับมีความรู้สึกอบอุ่นแปลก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 หวานเล็กน้อยและมีกลิ่นหอมคล้ายกับรสชาติของเม่นทะเลสิ่งที่เนียนแอละมันเยิ้มเข้าไปในลำคอและลงคอ ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายในทันทีแอละมันก็รู้สึกสบายอย่างสุดจะพรรณนาและทางหอวู่หลิงกอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจยาวคำนี้ของตัวฉันเองแต่เหรียญสหพันธรัฐหายไปหลายล้านเหรียญ ไม่ฉันเกรงว่าล้านคนจะไม่หยุดมันแม้ว่าฉันไม่ได้ซื้อมันจริงๆแต่เลือดของสัตว์วิญญาณมังกรอายุร้อยปีเหล่านั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่ไม่มีราคาตลาด ตอนนี้ฉันควรทำอะไรดีทาง ดับเบิลยู ลิงค่อนข้างเฉื่อยแต่ในวินาทีต่อมาเขาก็รู้สึกตัวแล้วรีบถอยกลับสองก้าวและนั่งลงที่จุดนั้น เหตุผลที่เขาไม่อยู่บนเก้าอี้ก็เพราะกลัวว่าถ้าร่างกายของเขาทำปฏิกิริยามากเกินไปอย่างน้อยเขาก็จะไม่ล้มลงกับพื้น ตั้งสมาธิทำสมาธิและเรียกใช้พลังวิญญาณของคุณมันควรจะเป็นแบบนี้โดยใช้พลังวิญญาณกระตุ้นผลของโพชั่น ทาง ดับเบิลยู ลินคิดว่าโอทางจะช่วยฉันปลดล็อกตราประทับแรกได้อย่างไร ในขณะนี้ทันใดนั้นความรู้สึกแปลกประหลาดที่อธิบายไม่ได้ก็มาจากทุกมุมของร่างกายเขาความรู้สึกนั้นราวกับเดือดเป็นเลือดดูเหมือนว่าทุกๆรูขุมขนจะพ่นอากาศร้อนออกมาความรู้สึกที่ไม่คาดคิดทำให้ทาง ดับเบิลยู ลินคร่ำครวญอย่างน่าสังเวชและแทบจะนั่งนิ่งไม่ได้ ความร้อนเพิ่มขึ้นราวกับว่าเขาอยู่ในเตาเผาเหงื่อออกเหมือนเนื้อร่างกายของทาง ดับเบิลยู ลินสั่นอย่างรุนแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เริ่มจากหน้าผากของเขามีเส้นสีทองจางๆปรากฏขึ้นช้าๆและแผ่ไปทั่วร่างกายเส้นสีทองรูปเพชรเหล่านี้ค่อยๆชัดเจนตั้งแต่ต้นในขณะที่ทาง ดับเบิลยู ลินเองก็เป็นสีแดงเหมือนปรุงสุกกุ้งมีค่าเฉลี่ย ร้อนมากร้อนมากทาง ดับเบิลยู ลินกัดฟันและอดทนผู้เฒ่าทางกล่าวว่าจงเข้มแข็งอดทนและอดทน พลังวิญญาณที่อ่อนแอในร่างกายของเขาสูญเสียการควบคุมแทบจะในทันทีและวิ่งเข้าไปในร่างกายสภาวะแห่งการคิดใคร่ครวญไม่มีอยู่แล้วและทาง ดับเบิลยู ลินรู้สึกเพียงว่าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสีแดงเลือด เป็นไปได้ไหมที่ร่างกายของฉันจะละลายร่างกายของทาง ดับเบิลยู ลินสั่นไหวและกริดสีทองบนร่างกายของเขาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นความรู้สึกแสบร้อนก็หายไปเหมือนคลื่นและความเจ็บปวดที่รุนแรงก็หายไปด้วย เมื่อบุคคลอยู่ในสภาวะปกติเขาไม่เคยรู้สึกสบายใจเลยแต่เมื่อมีคนฟื้นจากความเจ็บปวดความรู้สึกโล่งใจก็ทำให้มึนเมาได้มากพอ ทั้งหอวู่หลิงอยู่ในสภาพเช่นนี้หลังจากความเจ็บปวดในตอนนี้และตอนนี้เขาผ่อนคลายลงแล้วเขาเพียงรู้สึกว่าร่างกายของเขาดูเหมือนจะอ่อนลงจากความร้อนที่แผดเผาครั้งก่อนและเขาไม่สามารถยกนิ้วได้ ก่อนที่เขาจะได้ผ่อนคลายจิตใจทันใดนั้นความเย็นก็ผุดขึ้นจากส่วนลึกของหัวใจจากนั้นเช่นเดียวกับความร้อนแผดเผาครั้งก่อนกระแสความเย็นก็แผ่ไปทั่วทุกมุมของร่างกายเขาและผิวสีแดงก็ไม่ลดลงอย่างสมบูรณ์ในไม่ช้าก็กลายเป็นสีขาววอมฟ้า ร่างกายของทาง ดับเบิลยู ลินสั่นมากขึ้นสิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาคือลายตาข่ายสีทองในทางกลับกันลายตาข่ายสีทองก็ชัดเจนขึ้น จากความร้อนจัดไปจนถึงหนาวจัดสิ่งแรกที่เขาทนไม่ได้ก็คือเสื้อผ้าบนร่างกายของเขาซึ่งแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงทีละนิ้วกลายเป็นฝุ่นและกระจัดกระจายไปจากร่างกายของเขาพลังวิญญาณของทาง ดับเบิลยู ลินซึ่งมีเพียงระดับ สิบสอง ดูเหมือนจะหายไปอย่างสมบูรณ์โดยไร้ร่องรอยและเขาไม่สามารถช่วยให้เขาบรรเทาความเจ็บปวดได้เพียงเล็กน้อย มันหนาวมากจนเลือดจะจับตัวทาง ดับเบิลยู ลินรู้สึกเพียงว่าความเร็วของหัวใจของเขาลดลงอย่างรวดเร็วและทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าเขาเริ่มเบลอ นี่คือบทบาทของผลไม้ผลึกน้ำแข็งร้อยปีและผลเปลวไฟสีแดงครบรอบร้อยปีหรือไม่ มันเจ็บปวดจริงๆ สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือผลวิญญาณทั้งสองนี้สามารถเสริมความแข็งแกร่งทางกายภาพของพวกมันได้อย่างแท้จริงด้วยวิธีการที่เรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุน้ำแข็งและไฟเมื่อพวกมันอายุเท่ากัน อย่างไรก็ตามวิธีการขึ้นสวรรค์นี้เป็นอันตรายต่อคนทั่วไป การเปลี่ยนจากความร้อนจัดเป็นหนาวจัดอาจทำให้ร่างกายของผู้อ่อนแอพังลงได้โดยตรงต้องมีผลทางวิญญาณอื่นๆที่กระทบยอดและถ้ามากไปกว่านี้ผลระดับจิตวิญญาณของทั้งสองสามารถถูกทำให้เป็นกลางเพื่อความปลอดภัย ในเวลาเดียวกันที่สำคัญกว่านั้นในการปรับปรุงร่างกายขององค์การเล่นแร่แปรธาตุด้วยน้ำแข็งและไฟจำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณที่มีพลังซึ่งมีระดับการฝึกฝนเกินกว่าผู้ใช้ในการปกป้องและนำทางเวทมนต์ จากมุมมองของมูเชนเห็นได้ชัดว่ามังเทียนจะนำทางทาง ดับเบิลยู ลินเขารู้ได้อย่างไรว่าถังหอวูหลิงกล้าที่จะกินวิญญาณทั้งสามนี้ด้วยตัวเอง นั่นเป็นผลไม้อายุร้อยปีแม้แต่โรงพลังวิญญาณระดับสามแหวนก็อาจได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการกินมัน ไม่ต้องพูดถึงว่าฐานการฝึกฝนพลังวิญญาณของทาง ดับเบิลยู ลินในปัจจุบันมีเพียงระดับสิบสองเท่านั้น ในที่สุดฉันก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนความหนาวเย็นสุดขั้วก็ค่อยๆหายไปและสภาพจิตใจของทาง ดับเบิลยู ลินก็ค่อยๆฟื้นตัว เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกต่อไป เขาแค่รู้สึกว่าร่างกายของเขาชาแล้ว ราวกับว่าไม่ใช่ของเขาเองแต่น่าแปลกที่วิญญาณของเขามีสติสัมปชัญญะเป็นพิเศษ เขาสามารถมองเห็นเส้นตาข่ายสีทองบนร่างกายได้อย่างชัดเจนจากการกระพริบ ราวกับตาข่ายขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มร่างกายของเขาไว้อย่างสมบูรณ์ เท่าถังคุณอยู่ที่ไหนฉันควรทำอย่างไรดี ทาง ดับเบิลยู ลินเรียกในใจของเขา อย่างไรก็ตามในตอนนี้เหล่าถังเป็นเหมือนฝันร้ายที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และไม่มีเสียงสะท้อนเลย แต่ในเวลานี้ทาง ดับเบิลยู ลินไม่มีทางออกเป็นเวลานานเขาไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนี้ เขาทำได้เพียงปล่อยให้วิญญาณทั้งสามชนิดนี้สร้างความหายนะให้กับร่างกายของเขา คราวนี้ร่างกายค่อยๆฟื้นตัวจากอาการเกร็งและความสบายก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่จิตวิญญาณของทาง ดับเบิลยู ลินยังคงตึงเครียดมันแสดงให้เห็นความร้อนที่ลุกเป็นไฟ แล้วก็เป็นหวัดต่อไปถึงเวลาที่เลือดของสัตว์วิญญาณประเภทมังกรไม่ใช่หรือ มันจะเจ็บปวดขนาดไหนกันนะ ปรากฏว่าเขาเดาถูก ความร้อนและความหนาวเย็นนั้นเจ็บปวด แต่เมื่อเปรียบเทียบกับความเจ็บปวดที่เขาจะต้องทนต่อไป มันดูเหมือนไม่มีอะไรเลย ราวกับว่ามดตัวเล็กคลานออกมาจากแขนขาของเขา มุดเข้าไปในกล้ามเนื้ออวัยวะภายในและกระดูกของเขาและค่อยๆดิ้นไปมา อะในที่สุดถังหอวู่หลิงกอดไม่ได้ที่จะกรีดร้องเขาอยากจะเกาแต่ร่างกายของเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยและจิตวิญญาณของเขาก็ชัดเจนเป็นพิเศษเขาสัมผัสได้ถึงการทรมานที่ไร้มนุษยธรรมความรู้สึกนี้มันแรงเกินไปจริงๆวิธีการทำเป็นไปได้อย่างไรทาง ดับเบิลยู ลินกำลังสั่นอย่างรุนแรงฉันทนไม่ไหวแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วถ้าทนไม่ได้ผลก็มีแต่ความตายถ้าจะมีชีวิตอยู่ต้องเข้มแข็งพอความเจ็บปวดใดๆที่เผชิญความเข้มแข็งและความกล้าหาญก็จะผ่านไปในที่สุด การเรียนรู้ที่จะยืนหยัดจะเปิดออกประตูสู่ความสำเร็จสำหรับคุณในที่สุดเสียงของเหลาถังก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งความแตกต่างก็คือคราวนี้เสียงของเขาเบาลงเล็กน้อย จิตวิญญาณของทาง ดับเบิลยู ลินสั่นสะเทือนใช่คุณยอมแพ้ไม่ได้หากคุณไม่สามารถผนึกผนึกไม่ได้คุณมักจะถูกต้อนรับด้วยความตาย ฉันตายไม่ได้ฉันยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องทำฉันอยากเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งฉันต้องการเป็นปรมาจารย์ด้านกลไกที่ทรงพลังฉันจะใช้โลหะที่หลอมด้วยตัวเองเพื่อสร้างเครื่องจักรของฉันเอง ฉันต้องไปหาพ่อแม่และนายเย่ฉันต้องการเป็น Soul Master ที่ทรงพลังและเป็น Mecha Master ที่ทรงพลัง ฉันอยากมีชีวิตอยู่ในโลกนี้มีสิ่งที่สวยงามมากมายรอให้ฉันชื่นชม ในหัวใจมีความรู้สึกไม่เต็มใจอย่างรุนแรงความเจ็บปวดดูเหมือนจะลดลงความรู้สึกเสียวซ่าค่อยๆหดตัวและค่อยๆควบแน่นจากแขนขาและกระดูกไปยังกระดูกสันหลัง สิ่งที่ทาง ดับเบิลยู ลินไม่สามารถมองเห็นได้ในเวลานี้คือเส้นสีทองบนร่างกายของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีม่วงและสีม่วงที่ปกคลุมสีทองอยู่ชั่วครู่หนึ่งจากนั้นจึงค่อยๆละลายด้วยทองคำทำให้เส้นสีทองดูสว่างขึ้น ราวกับหล่อเลี้ยงเส้นสีทองออร่าสีม่วงค่อยๆจางหายไป อาการชาค่อยๆหายไปทาง ดับเบิลยู ลินหอบหายใจและความรู้สึกในร่างกายของเขากลับมาเขาพบว่าแขนขาของเขาสามารถขยับได้อีกครั้ง เรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างฉันตอบกลับไปแล้วใช่หรือไม่สิ้นสุดซีลแตกเตรียมตัวให้พร้อมทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเสียงของเท่าถังดังขึ้นในใจเพิ่งจะเริ่มก่อนที่ทาง ดับเบิลยู ลินจะตอบสนองความรู้สึกทั้งสามของความร้อนความเย็นและอาการคันก็ปะทุออกมาจากร่างกายของเขาทันทีราวกับระเบิดในทันทีเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาถูกกลืนกินไปทั้งตัว ด้วยเสียงกรีดร้องมีพื้นที่ว่างเปล่าอยู่ตรงหน้าเขา